เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำพูน ตำบลบ้านต้นธง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน สังกัดสำนักงานบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นสถานศึกษาของรัฐที่จัดการศึกษานอกระบบ หรือตามอัธยาศัย แก่เด็กพิการตั้งแต่แรกเกิด หรือแรกพบความพิการจนตลอดชีวิต และจัดการศึกษาอบรมดูแลคนพิการ ครู บุคลากร ตลอดจนชุมชนในพื้นที่จังหวัดลำพูน ตลอดจนจัดระบบสนับสนุนการจัดการเรียนร่วม และประสานการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในจังหวัด รวมทั้งให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ โดยครอบครัวและชุมชน ด้วยกระบวนการทางการศึกษา และเป็นศูนย์ข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาสำหรับคนพิการ โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมการเรียนการสอน การศึกษาเพื่อการเยียวยาตามแนวมนุษยปรัชญา ซึ่งเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กพิเศษ โดยใช้ศิลปะในการบำบัด เช่น งานปั้น งานวาด งานสีน้ำและงานผ้าเป็นต้น นอกจากนี้ยังใช้ดนตรีบำบัด และกิจกรรมการเคลื่อนไหวเพื่อการศึกษา หรือจิตตลีลา ซึ่งเป็นกระบวนการในการช่วยกระตุ้นให้เด็กรู้สึกตัว และรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองเพื่อจะสามารถดำเนินชีวิตและอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างปกติสุข ปัจจุบันศูนย์แห่งนี้มีเด็กที่พบความ